สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับปื้มสเต็กนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยผมจะมาพูดถึงตัวไมค์ที่ผมใช้ก่อนนะครับเนื่องจากน้องๆนะครับสอบถามเนี่ยเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าพี่ปื้มนะครับพี่ใช้ไมค์อะไรอัดนะครับขอชื่อยี่ห้อใช่ไหมซึ่งโอเคครับพี่ก็ได้สั่งจากใน Shopee นะครับทุกคน Shopee เลยนะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ Shopee ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับทุกคน ตัวที่พี่ใช้นะครับก็คือ Maono AU 903 Fairy นะครับทุกคนก็เป็นตัวเนี้ย จะให้เห็นยังไงนี่ เดี๋ยวถอดแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ตัวเมื่อสักครู่เลยนะครับทุกคนเมื่อกี้เสียงอาจจะหายไปบ้างนะครับเพราะผมถอดปลั๊กไมค์นะครับทุกคน ก็ถ้าใครอยากสนใจที่จะซื้อนะครับไมค์แบบผมนะครับ Maono Fairy นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Shopee ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับถ้าใครอยากสั่งซื้อก็คลิกเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง เป็นข่าวดีนะสำหรับชาว Slam Dunk นะครับทุกคนก็ Movie นะครับ The Teaser นะฮะ teaser แบบตัวเต็มเลยนะครับของ Slam Dunk นะครับทุกคนไม่เชิงตัวเต็มนะครับทุกคนก็เป็น Official นะครับ ก็เป็นต้นฉบับเลยนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับ Shopee Thailand <laughs> นะครับทุกคน โอ้เมื่อกี้เพิ่งพูดถึง Shopee ไปนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยผมก็เพิ่งเคยดูนะ ก็โอ้โหอลังการครับทุกคนมันจะเป็น เปิดตัวแบบเขาเรียกว่า ไอ้ที่มันขึ้นอยู่เนี่ยมันก็คือเป็นพวก โปรดิวเซอร์นะครับ casting producer พวกคนสร้างโมเดลแอนิเมชันต่างๆนะครับทุกคนก็แบบเขียนชื่อเขานะถ้าพูดผิดอะไรตรงนี้ขออภัยด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ Slam Dunk อุ้ยขนลุกไม่ได้ทำมากี่ปีเนี่ยโห2022นะครับ ก็รอกันหน่อยนะครับทุกคนก็จะมาแล้วนะครับทุกคนก็อดใจรอกันนะฮะมีแค่นี้แหละนะครับ คลิปต้นฉบับนะครับก็มาจากช่องเขาเลยนะฮะช่องอนิเมะนะฮะ นี่เลยนะครับช่องนี้เลยนะฮะที่จริงมันเป็นตัวแบบ ตัวอย่างให้คนเอาไปดูกันอยู่แล้วนะครับคลิปนี้นะครับทุกคนก็เป็น Official นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับความรู้สึกที่Slam Dunk เนี่ยจะมี The Movie นะครับทุกคนผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นการจัดแบบไหนนะครับตัวหนังของเขาเนี่ยก็รอดูนะครับรอติดตามนะฮะนี่ก็เท่มากๆเลยนะฮะโอ้ยขนลุก <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะฮะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ